สายสปอยกลับมาแล้วจ้า วันนี้มาแนะนำละครเรื่องใหม่ บ้านไร่สายสมร ซึ่งเป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าที่ได้นักแสดงนำอย่างพีพีและบอสชนะกัน เรื่องย่อละครบ้านไร่สายสมร ไหมตะวัน ลูกสาวของชลิต กับสุรี ไหมตะวันมีแฟนหนุ่มคืออัครา หนุ่มเพลย์บอยที่หลอกไหมตะวันว่าตนเป็นคนรวยวันหนึ่งไหมตะวันตามไปพบอัครากำลังเที่ยวผู้หญิง เหตุการณ์นี้ทำให้ไหมตะวันได้เจอกับขุนศึกที่พาแสนภูมิพร้อมตำรวจมาตามหาเด็กที่โดนหลอกมาที่นั่น เมื่อขุนศึกเจอไหมตะวัน เขาก็ตกหลุมรักเธอในทันที ขุนศึกนายอำเภอสายทอง ถือว่าเป็นนายอำเภอหนุ่มสุดฮอตที่มีสาวๆต่างต้องการ รวมถึงมุกเรียง ลูกสาวของปราณีเจ้าของไร่สายสมรที่แอบชอบขุนศึกมาตั้งแต่เด็ก แต่ขุนศึกคิดกับมุกเรียงแค่น้องสาว ขุนศึกมีเพื่อนสนิทเป็นตำรวจชื่อสารวัตรป้องปราบ ป้องปราบแอบชอบมุกเรียงมาตั้งแต่เด็กเช่นกัน แต่มุกเรียงกลับเกลียดป้องปราบมาก ทั้งคู่จึงกลายเป็นคู่กัดกันเสมอ ด้านทานใสน้องสาวของมุกเรียง เธอมีใจให้กับแสนภูมิ ครูหนุ่มผู้รักอุดมการณ์ แต่ทานใสโดนมุกเรียงกีดกันไม่ให้คบหา เพราะมองว่าครูแสนภูมิฐานะยากจน ดูแล้วไม่มีอนาคต ส่วนนิ่ม ลูกพี่ลูกน้องของมุกเรียง และทานใสก็เป็นคนที่หวังสูง นิ่มมักจะอิจฉาทุกคนที่ได้ดีกว่า และเธอคิดในใจเสมอว่าเธอจะต้องเอาไร่สายสมรมาเป็นของตัวเองให้ได้ ใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเหตุการณ์ทำให้นิ่มได้คบหากับอัครา อดีตแฟนของไหมตะวัน ทั้งคู่จึงเริ่มวางแผนฮุบทุกอย่างมาเป็นของตน วันหนึ่งชริตได้รู้ว่าสุรีไม่ใช่แม่แท้ๆของไหมตะวัน และไหมตะวันคือลูกของปราณี อดีตภรรยาของเขา ก่อนความจริงจะถูกเปิดเผย สุรีซึ่งเป็นหนี้ถูกเจ้าหนี้ตามล่าทำให้ชริตก็ติดร่างแหไปด้วย เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต ไหมตะวันจึงไม่รู้ความจริงว่าแม่แท้ๆของเธอคือปราณีเจ้าของไร่สายสมร หลังอุบัติเหตุครั้งนั้น สุรีหายตัวไปทำให้เจ้าหนี้มาตามทวงหนี้กับไหมตะวันแทน ขณะที่เจ้าหนี้จะทำร้ายไหมตะวัน ขุนศึกมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน และพาไหมตะวันหนีไปอยู่บ้านที่อำเภอสายทองเพื่อความปลอดภัย ไหมตะวันตั้งใจว่าพอตั้งหลักได้จะรีบตามหาสุรีให้พบ เมื่อมุกเรียงเจอไหมตะวันอยู่กับขุนศึกที่บ้านพัก ก็เปิดศึกกับไหมตะวันทันที แต่ไหมตะวันซึ่งยังไม่มีที่ไป จึงขอเข้าไปทำงานในไร่สายสมร มุกเรียงก็ยอม เพราะอยากให้ไหมตะวันออกห่างจากขุนศึก แต่มุกเรียงก็หาเรื่องแกล้งไหมตะวันสารพัด ชีวิตของคุณหนูที่จับพลัดจับผลูต้องมาเป็นสาวชาวไร่ กับนายอำเภอหนุ่มสุดฮอต ที่ยกหัวใจให้เธอตั้งแต่วันแรกที่พบกัน จะเดินหน้าความสัมพันธ์ไปอย่างไร รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆในอำเภอสายทอง อย่างการปราบปรามยาเสพติด และเรื่องสำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่าไหมตะวันคือทายาทอีกคนของไร่สายสมร จะเปิดเผยตอนไหน ติดตามได้ในละครเรื่องบ้านไร่สายสมร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกา ประเดิมตอนแรกในวันอังคารที่ เก้า มีนาคมนี้ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน